ถึงพี่น้องชาวขนอมและนักท่องเที่ยว ปุ๋ยขอขอบคุณพี่น้องชาวขนอม ชาวสิชล และนักท่องเที่ยวทุกท่าน ที่อดทนรอคอย และเป็นกำลังใจให้โครงการขยายถนนสี่ช่องจราจรสายคลองเหลง ขนอมเกิดขึ้นจริงค่ะ ในช่วงที่ปุ๋ยได้มีโอกาสทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ปุ๋ยถือเป็นแนวหน้าในการประสานงาน ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน และท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาพื้นที่บ้านเรา จนสามารถผลักดันงบประมาณ และโครงการนี้ได้สำเร็จ ถนนเส้นนี้ไม่ใช่แค่เส้นทางสัญจร แต่คือเส้นทางแห่งโอกาสทั้งด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทุกก้าวของความเปลี่ยนแปลงมาจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ปุ๋ยจึงอยากบอกว่า รักจริงไม่ทิ้งกัน จะยังคงเป็นสัญญาใจที่ปุ๋ยจะยึดมั่นและทำงานเพื่อบ้านเราเสมอค่ะ อีกไม่นาน เส้นทางสี่เลนสายนี้จะเสร็จสมบูรณ์ เปิดประตูสู่การพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน และขอให้พี่น้องใช้ถนนอย่างปลอดภัย ระหว่างก่อสร้างนะคะ จากใจ รักจริงไม่ทิ้งกัน ขนอมบ้านเรา สี่เลนเพื่อการพัฒนา